สนับสนุนโดย แอร์เอเชีย นัทริฟ ที่นอนและชุดเครื่องนอนโลตัส สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการคุยกับเป็ดสุภีนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดีสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง TNN ยี่สิบสี่ ค่ะสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกับน้องป้องณวัฒน์นะคะโอ้มีเรื่องราวน่าสนใจมากมายเราหลอกถามก็ด้วยนะคะว่าสเปคเป็นยังไงเจ้าชู้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะแต่น้องป้องไม่เคยปิดบังเลยวันนี้น้องป้องบอกว่าเรามาคุยกันต่อดีไหมคะเพราะมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่เมืองจีนนะคะน้องป้องตอนนี้เป็นพระเอกดังอยู่ที่เมืองจีนนะคะเรามาเมาส์มอยกันต่อเลยนะคะ
อยู่วันหนึ่ง พอปุ๊บคัดมันยังไม่ผ่านพอคัดพระผมก็นั่งแบบ โหนั่งเครียดอะไรเงี้ยซ้ำมันคงกดดันนะจำได้น้ำตาไหลมาเองผมพูดตรงๆไม่ได้ถ่อมตัวผมไม่ค่อยมีพรสวรรค์ทางการแสดง
ค่ะ
อย่างบางคนผมเห็นว่ามาเข้ามา
อืม
cast เนี่ยอุ้ยได้เลยเก่งจังบางคนได้เลยองค์ลงปุ๊บได้เลยอะไรเงี้ยแต่ผมเลยไม่ได้ก็บทที่แปลกไปเรื่อยๆมันก็เหมือนทำอะไรใหม่ๆส่วนใหญ่การแสดงผมว่าคือได้เป็นอะไรที่เราไม่ได้เป็นในชีวิตจริงผมว่าอาชีพนี้ก็มีอายุการใช้งานของมันผมว่าผมอยากทำสิ่งที่ผมชอบมากกว่าจะได้ไม่ต้องฝืนใจตัวเองอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะน้องป้อง
สวัสดีครับพี่เป็ดต่อ
อ่าเสาร์นี้เราคุยกันต่อเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยังสนุกสนานกันในเรื่องเมืองจีนใช่ไหม
ต่อโอเคครับ เรื่องราวมันเยอะเหลือเกินพี่
อ่าเยอะเหลือเกินมีทั้งเรื่องส่วนตัว
ครับเรื่องงาน
<laughs> มีทั้งเรื่องการทำงานแต่เรื่องส่วนตัวบอกตอนนี้โสดสบายละ
ครับ ครับสดครับนี่บอกแล้วฝากให้พี่เป็ดฝากขายหน่อย
เดี๋ยวส่งไปให้ อ่าเดี๋ยวขายให้โอ้ไม่ต้องขายหรอกเดินหน้าเข้ามาเต็มเลยอย่าอย่าเลือกเยอะ
โอ้ไม่เยอะไม่เยอะครับเริ่มแก่แล้ว
เอาคนที่แบบว่า รักจริงหวังแต่งพอ
อยู่กันได้
นะคะอันนี้เรามาคุยเรื่องการทำงาน
ครับ
บอกว่าไปอยู่ที่เมืองจีนอ่ะคราวนี้เริ่มพูดคล่องแหละแต่ว่าละครยังไม่ออกแล้วอยู่ที่นั่นนี้ชีวิตการ เป็นอยู่เป็นไงอ่ะ
ก็โอ้เราเรายาวเลยเพราะว่า
เขาไปอยู่ไปอยู่อะไรบ้านหรือคอนโดอพาร์ตเมนต์เอาไปอยู่โรงแรม
โรงแรมครับคือที่นู่นเนี่ยเขาจะไม่เหมือนเมืองไทย
ค่ะ
นักแสดงเขาค่อนข้างผมว่าลำบากกว่าบ้านเราเยอะนะเพราะว่า
โอ้ทำไมอ่ะ
อย่างบ้านเราถ่ายละครเสร็จก็กลับบ้านอยู่กับพ่อแม่อยู่กับบ้านอยู่กับแฟนกันอะไรก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
happy ไม่เหงาไม่อะไรแต่ที่นู่นคือประเทศเขาใหญ่มากครับผมถ่ายที่ซูโจวเป็นเมืองที่ห่างจากเซี่ยงไฮ้ประมาณชั่วโมงครึ่งทุกคนอย่างนางเอกนางร้ายตัวพ่อบางคนมาจากฮ่องกงบางคนมาจากปักกิ่งบางคนมาจากเซี่ยงไฮ้คือ
ค่ะ อืม โห ทุกทิศเลย
ทุกคนคือหิ้วกระเป๋าเหมือนผมอะเดินทางมาแล้วมาอยู่ที่เมืองนี้ที่ซูโจวนี้ด้วยกันโรงแรมเดียวกันตึกเดียวกัน
อ๋อโถ ค่ะ ค่ะ
ถ่ายจนจบปึ้งค่อยแยกย้ายกันกลับ
โอ้
ก็รู้สึกเลยสนิทกันมากเพราะว่ามันก็อยู่กันแค่เองแค่นั้นเองอะไรเงี้ยครับพวกเดียวกัน
อ่าหัวอกเดียวกัน อ๋อ
เราจะไกลหน่อยเราจะมาจากเมืองไทย
เขายังอยู่บริเวณแถบนั้นอ่า
ประเทศเขาอ่าครับ
แล้วไงคะแล้วก็มีเพื่อนสนิทไหมคะ
ก็นักแสดงทีมงานที่อยู่ด้วยกันอย่างอย่างวันแรกที่ไปเนี่ยคุณเล่นเป็นพ่อผมเนี่ยอาหลอเจเหลียงที่สมัยก่อนใครเคยดูละครอย่างเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเจ้าพ่อตลาดหุ้นอย่างเงี้ยครับว่าเป็นพระเอกเลยเขาบอกผมนะให้กำลังใจว่าวันแรกที่ผมมางงๆใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องคิดมากอย่างสิบกว่าปีก่อนที่เขามาที่จีนแผ่นดินใหญ่ครั้งแรกเขาก็อย่างนี้แหละพูดภาษาเขาไม่ได้
ค่ะ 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 อ่าอ่าอ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยเขาบอกว่าอดทนไปแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองเลยทุกคนให้กำลังใจเราทุกคนช่วยเราเราก็รู้สึกสบายใจขึ้น
อืม ค่ะ อ๋อฉะนั้นบททุกคนจีนหมดจีนกลาง
จีนหมดจีนกลาง
แล้วนางเอกอะคะเป็นไงสวยไหม
นางเอกชื่อโหลวี่เซียวนะครับก็เป็น top five ของนางเอกที่นู่นเลยนะครับแบบในในวงการทีวีนะครับสวยนะครับแล้วก็เล่นเก่งจบโดยตรงเลยจบพวก
อ๋อค่ะ อ๋อ
stage จบการแสดงมาโดยตรงก็เลยเก่งมากก็เลยช่วยเราได้เยอะครับ
อ๋อค่ะ อืมอายุ
ยี่สิบหกครับ
อ๋ออายุยังน้อยอยู่เหมือนนางเอกไทยไหมคือไลฟ์สไตล์เขาเหมือนเราไหม
เด็กๆอยู่เลย
อย่างเงี้ยอย่างนางเอก
เขาความเป็นดาราเขาจะแข็งแกร่งดูจริงเข้มข้นกว่าเราหมายถึงว่า
อ๋อ ค่ะ
เวลาเขาไม่ถ่ายรูปก็ไม่ถ่าย
อ๋อเหรอ
เดินไปเลยอย่างแบบผมเคยไปงานที่เซี่ยงไฮ้มอบรางวัลอะไรเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
ทุกคนก็อยู่โรงแรมเดียวกันหมดใช่ไหมอย่างผมเดินแฟนคลับจะรอโรงแรมเต็มเลยคนฮ่องกงจีนเดินก้มหน้า
ค่ะ ค่ะ
ไม่สนใจใครเลย
ค่ะ
เราคนไทยเราก็คนไทยฮะ
อ่า
อ่ะถ่ายรูปอ่ะโอเคอะไรเงี้ยเสร็จค่อยขึ้นไปสรุปคนดูแลที่นู่นด่าผม
เอื้อเฟื้ออ่า
บอกคุณทำงี้ไม่ได้นะอ๋อทำไมอ่ะ
<laughs> อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ยกลายเป็นว่าคุณไม่สนใจยิ่งคุณยิ่งเมินยิ่งหยิ่งเนี่ยกลับเป็นเพิ่ม value คุณแบบ
อ่าเวรกรรม
คุณเข้าถึงยากคุณเจ๋งอะไรเงี้ยอ้าวสรุปเมินหยิ่งหยิ่งนี่ดีซะงั้น
อ๋อ อาเวรกรรม
อะไรอย่างเงี้ยก็
เราเปลี่ยนไหมคะเราไม่สน
ไม่ครับทำไม่ได้คืออย่างน้อยก็ต้อง
เราก็ยังเป็นเรา
<laughs> ครับอะไรเงี้ยอืม
เนาะเพราะเราต้องอาศัยแฟนคลับอืม
คือคือบางทีก็ไม่ได้คิดมากคิดแค่ว่าแบบมารอเหนื่อยแล้วก็เราถ่ายสักหน่อยอะไรสักหน่อยอะไรอย่างงี้มากกว่าพี่
ค่ะ เห็นใจ อืมก็ถ่ายหมดเลย
ก็ไม่ถึงกับหมดครับก็สมควร
แล้วมีผู้จัดการส่วนตัว
ก็จะมีกาดมีอะไรเพราะว่าเพราะคนที่นู่นคนจีนเขาจะแบบรุนแรงนิดนึง
คอยกำกับ ห้าม โดนมาโดนจิกมาเห็นเพื่อนพี่บางคน
ก็เป็นโดนดึงโดนจิกคือเขาจะรุนแรงคนไทยยังแบบว่าเขินๆนะถ่ายรูปครับอะไรเงี้ยแต่จีนเขาจะแย่งๆกันนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะนั้นกาดที่นู่นจะโหด
เหรอ ค่ะ อ่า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  เหรอ ก็ใส่เสื้ออย่างเงี้ยดีอันนี้ป้องกัน
กาดจะแบบ จุดๆด่าๆคือรู้สึกว่าบางทีเรารู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยใจเย็นก็ได้อะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าถ้าไม่อย่างเงี้ยเอาไม่อยู่
อ๋อเหรอ ทำไมดุจังอ่า ใช้เวลายังไงอะทั้งวันไหมเวลาถ่ายทำ
คิวที่นู่นเขาจะทุกวันอย่างบ้านเราเนี่ยจะ
เออ มีหยุด
จันทร์อังคารพุธ
อ๋อ
เรื่องนึงพฤหัสเสาร์อาทิตย์เรื่องนึงเขาถ่ายทุกวันแต่หมายถึงว่าคิวทุกวันแต่อาจจะมีทุกวันก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับแต่เขาก็จะแบบถ่ายทุกวันทีเดียวเสร็จไปเลย
แล้วยังไงฮะเลิกดึกปุ๊บเขาดูแลอาหารการกินเรียบร้อย
มีดึกเหมือนกัน
แล้วเรา
ค่ากองถ่ายสู้บ้านเราไม่ได้ครับไปอยู่นู่นแล้วคิดถึงอาหารกองถ่ายไทย
เออ แล้วพกพกน้ำพริกพกอะไรไปบ้างไหมคะ
มีครับแล้วก็มีแฟนคลับใจดีแบบเขาก็รู้เรามาจากเมืองไทยเขาอาจจะไม่ถูกปากเขาก็ซื้ออาหารมาให้ที่กองเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อไปซื้อจากร้านไทยอย่างเงี้ยเหรอ
ร้านไทยหรือร้านจีนที่แบบ
อ๋อโถน่ารักจังที่มันเผ็ดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยอร่อยก็ ก็รู้สึกขอบคุณคุณแฟนคลับจีนมากที่แบบ
อ๋อเป็นห่วงเป็นใย
แก๊งที่มาดูแลเออดูเขาเขาดีช่วยเราได้เยอะครับ
อืมแล้วช่วงที่เราว่างๆเนี่ยเราทำอะไรบ้างอะ
ก่อนไปก็คุยกันแล้วว่าอ่ะ หรือเราไปลุยกันนะเจออะไรก็สู้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
กำเนิดตัวตนบนทุกดีไซน์ ชุดเครื่องนอนโลตัส
โห ทาแป้งผิดเบอร์ขาวเวอร์ ดูดิ หน้าลอยอย่างกับผีแน่
แค่เลือกสีแป้งให้เข้ากับผิว
ปรับปรุงใหม่ แป้งนาทริฟ ยู วี Clear White เบอร์หนึ่งสำหรับผิวขาว เบอร์สองสำหรับผิวสองสี ดูเนียนใส หน้าไม่ลอย แป้งนาทริฟ ยู วี Clear White
Warner Brothers Pictures Metro Goldwyn Mayer และ New Line Cinema ชวนคุณร่วมเดินทางสู่ Middle Earth เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อปิดตำนานมหากาพย์ภาพยนตร์ไตรภาค ผลงานเกริกเกียรติอลังการจากปีเตอร์แจ็กสัน The Hobbit สงคราม ห้า ทัพวันนี้เต็มรูปแบบ สาม มิติ
ชีวิตคือการเดินทาง แต่จะเดินแบบไหนถึงจะสุขอย่างแตกต่าง ชีวิตคือการเรียนรู้ แต่จะเรียนแบบไหน ถึงจะมั่นคงและยั่งยืน โลกคือละครโรงใหญ่ แต่มุมมองที่ดีที่สุดช่วยเห็นได้เต็มตากว่าใคร ความหมายของชีวิตอยู่ที่การเลือกใช้ชีวิตเหนือระดับ ต้องเต็มที่กับทุกสิ่ง ความแตกต่างที่เรา เอส ซี บี First Privilege Banking เตรียมไว้เพื่อคุณ ใช้ชีวิตแบบ First เอกสิทธิพิเศษแห่งการใช้ชีวิต
ช่วงที่เราว่างๆเนี่ยเราทำอะไรบ้างอะ
อย่างซูโจวที่ไปอยู่เป็นเมืองทะเลสาบ
ค่ะ
เมืองสวยงามโชคดีได้อยู่เมืองนั้นแฟนคลับจะซื้อจักรยานให้ผมคันหนึ่ง
โอ้ยน่ารัก
เหมือนเขารู้ว่าผมแบบชอบอะไรเงี้ยชอบปั่นจักรยาน
อืม ค่ะ
ซึ่งดีมากเขาสามารถปั่นจักรยานเที่ยวเล่นนู่นนี่นั่นดูเมืองดูอะไรเขาแล้วก็
เออ อืม
อย่างคนที่นู่นเนี่ยชอบไป เค ที วี เค ที วีคือคาราโอเกะเราก็ไปนั่งฟังเขาร้องเพลงจีน
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ฟังร้องไม่ออกอะไรเงี้ย
เราก็ร้องไม่ได้
แต่ก็สนุกสนานคือทำให้สนิทกันอืมครับ
อ๋อแต่เราก็นั่งอ่า แล้วไม่ลองร้องมั้ง <laughs> แค่
ปกติเพลงไทยไม่ค่อยรอดเลยพี่เพลงจีนเดี๋ยวก็จะ
อ๋อไม่ชอบร้องเพลง
เดี๋ยวเสียชื่อเสียงประเทศไทยเดี๋ยวผิดคีย์ครับ <laughs> วันไหนว่างทั้งวันก็ไปเที่ยวละแวกนั้น
อ๋อ
หรือแม้เข้าเซี่ยงไฮ้บ้าง
แล้วอยู่ที่นั่นมีผู้จัดการส่วนตัวไหมคะ
ก็มีคนของ
ของเขาไหม
พี่บอยคนหนึ่ง
อ๋อของพี่บอยส่งไปคนหนึ่งช่วยดูแล
เออ แล้วก็ เอเจนต์ที่อีกคนหนึ่งครับ
อ๋อเพื่อจะประสาน
ประสานการแปลอะไรก็ดูแลทุกอย่าง
เอ่อ ดูแลขนาดไหนคะ
ก็แทบทุกอย่างเหมือนเพื่อนกันเลยครับอยู่กันแทบจะตลอดเวลา
ค่ะ เอาแล้วผู้จัดการของที่คุณบอยส่งไปนี่พูดจีนได้ด้วยไหมคะ
พูดจีนได้ก็คือเป็นอยู่ฝ่ายอินเตอร์
อ๋อก็คือหาคนคัดมาเพื่อที่จะช่วยได้อ๋อ
ก็พูดจีนได้ก็ช่วยเหลือกันทุกอย่างครับก็เหมือนไป
อ๋อ
ก่อนไปก็คุยกันแล้วว่าอ่ะ หรือเราไปลุยกันนะเจออะไรก็สู้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เอ่อแต่ณวันนี้ถ่ายเสร็จละ
เรียบร้อยครับ
เพื่อจะ on air เมื่อไหร่คะ
ปีหน้าครับเพราะเขาต้องไปพากย์เสียงปรับแสงอะไรก็เป็นเรื่องของ
สา
post production ของเขา
อ้าวเขาไม่ทำไมไม่เอาเสียงเราจริงเลยเหรอ
ที่นู่นเนี่ยเรื่องพากย์เป็นเรื่องปกติอย่างคนเล่นเป็นพ่อผมอร่อยเจเหลียงเนี่ยเป็นคนฮ่องกงพูดจีนนะครับแต่ว่าก็ต้องพากย์เพราะว่าอาจจะพูดเหน่อหรืออะไร
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูแล้วเข้าใจ
ใช่ให้มันแบบได้อิน
เป็นมาตรฐานเดียวกัน
ทุกเราไปพูดจีนหรือพูดเหน่อๆคนดูอาจจะแบบ
งง
ตลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมัน
ซึ่งที่นู่นนะครับอย่างละครกำลังภายในที่เราดูอะชุ่มชุ่มชุ่ม
ค่ะ ค่ะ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 
ทุกคนพากย์หมด
อ๋อค่ะ
ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกับว่าตอนเล่นอาจจะเก็บเสียงไม่ดีเป็นเป็นเรื่องปกติของที่ที่การพากย์เสียงครับ
ค่ะค่ะอ๋อฉะนั้นก็ไม่ห่วงละเราก็พูดของเราไปให้ได้อินกับบทนั้น
ครับ ไม่ได้อินแล้วก็อย่าเป๊ะคิว
เอ๊ะแล้วไปเจอน้องปอยคนละประเทศนะน้องปอยฮ่องกง
ฮ่องกงครับแต่ก็เจอบนสนามบินเจอบนเครื่องบินกลับไทยอะไรเงี้ยสนุกดีฮะตอนนั้นน้องปอยเขาไป
อ๋อ อ๋อเหรอคะ อืม
งานเซี่ยงไฮ้ Film Fest มั้งครับก็เลยไปเจอกัน
อ๋อก็เจอกันเหมือนกัน
ครับ
แล้วต้องไปอีกไหมคะหรือว่าต้องแล้วแต่
ก็ถ้าจริงๆก็ไปมาตลอดคือไปอย่างไปแถลงข่าวไปนู่นไปนี่แต่ถ้าเกิดจะไปยาวๆอีกคงเรื่องต่อไปอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อ๋อเราอยากให้เรื่องนี้ on air ก่อน
ก็ต้องเล่นละครไทยก่อน
ต้องดู แล้วมีอะไรขำๆสนุกที่เราไปเจอที่นั่นบ้างไหมคะ
ก็เยอะนะครับเพราะว่า ทุกอย่างมันใหม่หมดเลยถ้าเล่าคงทั้งวันไม่จบแต่เอาเอาขำๆก็ซุปเต่า
อืม อ่ะเอาเอาเอาอ่า ซุปเต่า
เต่าคือ
ค่ะ
เราไม่กินอยู่แล้วคนไทยกินเต่าเหมือนบาปแบบไปตัดชีวิตเขานั้น
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
เวลาเขาเอามากินกันในกองเงี้ย
มันมาเป็นเต่าเลยเหรอ
มันไม่เห็นทีแรกก็เฮ้ยมาเยอะๆมาชื่อเฮ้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 อดื่มกินซุปกินซุปมาอะไรอย่างงี้เอาโอเคโอเคเฮ้ออร่อยดีไหมอร่อยดีเลยหันไป
เออ ค่ะค่ะ
เป็นกระดองต่อเล็กๆเงี้ยต้มอยู่บอกเฮ้ยเต่าอะเนี่ยอืมไม่กินบอกไม่กินแบบรู้สึก
อ๋อ ซัดไปยังตอนนั้น
ดีที่ไม่ได้ทานเนื้อทานแต่น้ำนะซัดเนื้อคงเครียดนะ
อ๋อ อ๋อ
เขาว่าทำไมไม่กินน่ะบอกไม่กินคนไทยบาป
อ๋อเพราะเราปล่อยเต่าด้วยซ้ำ
เขาบอกว่าทำไมมันก็เขาจะคิดแค่ว่าแบบ คานาฟิชเป็นเป็นปลาชนิดหนึ่งทำไมต้องไม่กินเขาจะกินอะไรแปลกๆเยอะกินกบนี่ถือเป็นเรื่องปกติเขาก็ว่าเรางั้นอายุกินแมลงกินตุ๊กแก
อืม
<laughs> คือมันก็ผมว่าแล้วแต่วัฒนธรรมใครวัฒนธรรมมัน
ใช่ใช่ แล้วแต่ประเทศอืมแล้วรายได้ดีไหมคะ
ดีกว่าเมืองไทยนะครับ
โอ้สบายเลยฉะนั้นเรื่องต่อไปก็ไม่ปฏิเสธ
<laughs> ก็จริงๆมันไม่ใช่แค่เงินก็มันก็สนุกดีได้ประสบการณ์แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามันก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของอาชีพที่เราพัฒนาขึ้นไปก็อยากลองดูครับ
ค่ะ อืมแล้วตอนนี้กลับมามีผลงานในไทยจะมีเรื่องอะไร
ก็กำลังเปิดกล้องเรื่องตะวันตัดบุรพาครับ
ค่ะเล่นเป็น
ที่สมัยก่อนพี่แท่งกับพี่ติ๊กที่เล่นไว้อันนี้เป็นบูบูหน่อยช่วงนี้ก็เรียนบูบูหนักเลยแล้วก็
ค่ะ อ๋อบทบู
ลองเพราะว่าปกติเรียนเล่นแต่รักๆตบตบจุบจุบ
ค่ะ อ๋อแล้วเรียนที่ไหนฮะเรียนบทบูอะไรอย่างเงี้ย
ก็บริษัทเลยจ้างอาจารย์คิวบูมา
ตอนนี้เรียนยังคะเรียนไปถึงไหนล่ะ
ก็เรียนเรื่อยๆมีก็มีคิวสวยๆมี ล็อกคือผมจะเรียนเป็นผมเล่นเป็นตำรวจ
อ๋อ
ตอนนั้นก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าอย่างตำรวจเนี่ย
ค่ะ
จับปืนก็ยังจับงี้ใช่ไหมไล่ยิงคือตรงเนี้ยเขาไอ้กันหัวใจ
อ่าอ่า ค่ะ
ถ้าโดนยิงสวนมาอะไรเงี้ยอ่า
อ๋อนี่จับไงอ๋อพี่นึกว่าทำให้มือมั่นไม่ใช่ไอ้นี่คือกันหัวใจ
แต่อย่างนี้แต่ ก็คงด้วยแต่ว่าเนี่ยปิดปิดหัวใจไว้แต่อย่างโจรเนี่ยก็จะอีกแบบหนึ่งเขาจะก็ต้องถือแบบโจรแบบคือไม่ได้เรียนมาก็อีกแบบหนึ่งเพิ่งรู้ว่าเอาคิว
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ถ้าโจรก็แบบ
ลุยเลยไม่สนใจมวยวัดนิดๆอะไรเงี้ยก็คือ
แบบอ่า อ่า อ่าอ่าอา
จะไม่เหมือนกันก็อ๋อก็เป็นความรู้ใหม่อะไรสอนแล้วเราต้องมีวิชาหรือ
อ๋อเขาก็จะสอนอืม
อย่างสนจะได้เป็นโจรก็จะแบบ
ค่ะ
ไม่เหมือนกันอีกแบบหนึ่งอ่าอะไรแบบนี้
อืมแล้วเราเรียนพร้อมกันอยู่ในคลาสเลย
มีเรียนเดี่ยวด้วย
อ่าค่ะ
อยู่ด้วยกันด้วย
ต้องไปฝึกยิงปืน
ครับ
ฝึกเตะต่อยอะไรเงี้ย boxing คิกบ็อกซิ่งได้หมดเลยอ๋อก็ดีเนาะน้องป้องมีอาชีพก็เคยเป็นเดินแบบตั้งแต่ต้น
อะไรแบบนี้ครับ เหนื่อยเลย ครับ
ตอนนี้ก็เป็นดาราศิลปินชื่อดังละชอบอันไหนมากกว่ากันเนี่ย
เล่นแบบเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เอาตรงๆมาอาจจะเป็นงานที่ง่ายที่สุดในวงการบันเทิงเพราะมันก็เดินเดิน
ค่ะ ค่ะ
present เสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับคือเดินแรกๆเดินเดินเดินเยอะจนเดินเดินแบบบ่อยมากจนมันก็เบื่อพอมาเล่นละครเนี่ยมันก็ท้าทายกว่าสำหรับผมละครยากกว่า
ค่ะ ค่ะไป อื
ทำนู่นทำให้มันเล่นให้ดีให้มันอะไรมันยากกว่าเยอะ
ม ค่ะ
แต่พอเราเล่นละครเยอะๆนานๆเข้าเนี่ยก็รู้สึกว่านานๆได้กลับไปเดินแบบทีก็สนุกดีแบบได้ไปเจอเพื่อนเก่าได้ไปเจอพวกพี่สไตลิสต์ก็สนุกดีไม่ได้เจอกันนานนานๆเดินทีก็สนุกดีครับ
เหนื่อยละ อืม อ่า อืม
ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าลองหมด
แล้วถ้าไปออกอีเวนต์ดาราส่วนใหญ่พอคนไหนอยู่ในกระแสก็จะเชิญไปออกงานตามอีเวนต์ต่างๆเนี่ยไม่ทราบว่าโอเคไหม
ก็อีเวนต์ถ้าพลผมก็โอเคนะครับออกบ่อยแต่ว่าผมจะไม่ร้องเพลง
อืม อ๋อจะไม่ร้องเพลงเพราะอะไรอ่ะแม่
คืองานในวงการเนี่ยทำมาเกือบหมดแล้วนะครับเดินแบบเล่น
ค่ะ
เอ็ม วีแสดงพิธีกรทำหมดแล้วแต่ว่าพอร้องเพลงไม่เพราะ
ค่ะ ค่ะ จริงเหรอ
แล้วก็อย่างพี่บอยชวนให้ไปเล่นละครเวทีอย่างเงี้ยก็
เออเออเออใช่เพราะว่า
ก็บอกว่าคือแกชวนบอกพี่ร้องไม่ค่อยได้นะแล้วก็บอก
อ่า
เล่นละครพูดก็ได้อะไรเงี้ยแต่เวลาเราไปเล่นละครดูละครเนี่ยเรารู้สึกว่าละครที่เขาร้องเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้อารมณ์กว่านี่
เออมันก็สนุกเนาะอ่า
อินกว่ามันได้ feel กว่าอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า
ไม่ลอง
ถ้าเล่นละครเวทีน่าจะร้องมากกว่า แต่เราร้องไม่ได้ก็ต้องถ้าจะเอาจริงๆก็ต้องไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวมั้งครับ
อืม ไม่แล้ว เออให้คุณบอยส่งไปเรียนสิเพราะอยู่กับคุณบอยใกล้ชิดคุณบอย
แก แกคงไม่อยากปวดหัว <laughs> แกเอาไว้ก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงว่าแล้วอยากไหม
จริงๆเวลาดูเขาเล่นเนี่ยเรื่องอะไรฮะโอ้สนุกแล้วสนุกแล้วอินอะไรเงี้ยอย่างทวิภพเงี้ยสมัยโอ้พี่กบพี่กัปตันอย่างพี่มอสท้าจรดทรายอย่างแม่นาคหรืออย่าง
ก็สนุกนะ เออ อืม ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
ละครเมืองนอกก็ตามรู้สึกดูเขาได้อินโหอยากทำมากเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่เรามาคิดถึงตัวเราพอถึงเวลาอาจจะ
ค่ะ
ทำได้ไม่ดีหรือเปล่าเราก็ไม่มั่นใจครับผมว่าคนเราคงไม่ได้ทำได้ทุกอย่าง
อืมเอ๊ะที่ที่จริงน่าลองนะใช่ nobody's perfect ก็จริงแต่แบบหน้าตาหน่วยก้านให้นะฉะนั้นก็น่าจะร้องเพลงพี่ว่าน่าจะลองทำนะเดี๋ยวพี่รอฟังไปเรียนมาแล้วก็ไปเป็นละครรัชดาลัยนะ
ฮะพี่ โอ้โห
ใช่ไหมไปเล่นสัก
อันนั้น
เรื่องหนึ่ง
งานช้างผมยากกว่าไปจีนนะพี่นะ
ก็นั่นแหละเออก็เหรอ <laughs> เป็นงานไป
เครียดเลย
ลองบอกเดี๋ยววันหลังเจอคุณบอยจะไปกระซิบ
โอ้โห อย่าพี่เดี๋ยวงานเข้าผม
นี่เมืองจีนมาหมดเลยนะแฟนคลับอยากมาดูอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งถ้าพี่บอยกำกับนะพี่ผมว่าโอ้โหเครียดเลยอะ
ก็น่าดี
คือ
<laughs> อาจจะได้ร้องแล้วร้องอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่เลิกเลยทั้งวัน
แล้วคิดว่าตัวเองตอนนี้ประสบผลสำเร็จได้ยังคะ
ก็ ผมว่าคนเราไม่ได้พูดแบบเท่ๆพระเอกครับคนเราแบบจุดหมายชีวิตของเราคือมีความคือมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันมากกว่าเพราะว่าคนเราหาเงิน
ค่ะ ค่ะ
ก็เพื่อซื้อความสุขว่าถ้าทุกวันนี้ผมมีความสุขผมว่าผมก็คงประสบความสำเร็จแล้วเพราะว่า ในทุกวันที่ผมก็ happy ทำอะไรที่ผมอยากทำได้ไปเที่ยวเที่ยวได้ไปดำน้ำได้ไปมีอาชีพที่ผมทำแล้วก็ happy มีเพื่อนมีฝูงมีอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกวันที่ตื่นมาแล้วยังไม่ตายเนี่ยแล้วมีความสุขผมว่ามันก็
ก็โอเค
โอเคแล้วแต่ถ้าไปได้อีกก็ดีครับมันเลยไม่ใช่ว่าแค่แบบว่าโปงไม่เอาแล้วไม่ใช่ก็ทำเต็มที่ไปเรื่อยๆ
เราก็ happy แล้วล่ะแล้วมีอะไรที่ตั้งใจทำแล้วยังไม่ได้ทำ
นักแสดงดาราเนี่ยมองให้เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่เหมือนอาชีพอื่นๆอย่าไปอินกับมันว่าดาราดัง
วันนี้ผู้หญิงไทยหนึ่งในสิบกำลังเผชิญกับโรคมะเร็งเต้านม
เกินกว่าครึ่ง
สู้อย่างโดดเดี่ยวลำพัง
บ้านพิงพัก
ศูนย์ดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม
คือที่พึ่งพิง
คือที่รักษา
ที่พร้อมจะดูแลผู้ป่วย
จนวินาทีสุดท้าย
ทุกน้ำใจ
ทุกเงินบริจาค
เท่ากับมอบโอกาสแห่งชีวิตให้ผู้หญิงนับแสน
มา Get Pink กันนะคะ
มา Get Pink กันนะครับ
ร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารธนชาตชื่อบัญชีมูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติ
เคยคิดว่าใช้แบงค์ไหนก็เหมือนเหมือนกัน จนผมจะขยายธุรกิจต้องสร้างคลังสินค้าใหม่ แบงค์ที่ใช้อยู่ประจำไม่เคยเข้าใจเราเลย พอเปลี่ยนเป็น เอส ซี บี ปุ๊บรู้เลยว่าแตกต่าง เอส ซี บี เข้าใจเราในการที่จะไปด้วยกัน ตอบโจทย์ผมได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเงินสร้างโกดังเงินหมุนเวียนแม้กระทั่งระบบธุรกรรมทางการเงินสะดวกมั่นใจ ตอนนี้ผมมีที่พึ่งแล้วเนี่ย
พร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยน เอส ซี บี เอส เอ็ม อี คุณพร้อมเปลี่ยนเราพร้อมดูแล
รู้งี้เปลี่ยนมานานแล้ว
Warner Brothers Pictures Metro Goldwyn Mayer และ New Line Cinema ชวนคุณร่วมเดินทางสู่ Middle Earth เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อปิดตำนานมหากาพย์ภาพยนตร์ไตรภาค ผลงานเกริกเกียรติอลังการจากปีเตอร์แจ็กสัน The Hobbit สงคราม ห้า ทัพวันนี้เต็มรูปแบบสามมิติ
โหทาแป้งผิดเบอร์ขาวเวอร์ ดูดิ หน้าลอยอย่างกับผีเนี่ย
แค่เลือกสีแป้งให้เข้ากับผิว
ปรับปรุงใหม่ แป้งนาทริฟ ยู วี Clear White เบอร์หนึ่งสำหรับผิวขาว เบอร์สองสำหรับผิวสองสี ดูเนียนใส หน้าไม่ลอย แป้งนาทริฟ ยู วี Clear White
วันนี้ผู้หญิงไทยหนึ่งในสิบกำลังเผชิญกับโรคมะเร็งเต้านม
เกินกว่าครึ่ง
สู้อย่างโดดเดี่ยวลำพัง
บ้านพิงพัก
ศูนย์ดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม
คือที่พึ่งพิง
คือที่รักษา
ที่พร้อมจะดูแลผู้ป่วย
จนวินาทีสุดท้าย
ทุกน้ำใจ
ทุกเงินบริจาค
เท่ากับมอบโอกาสแห่งชีวิตให้ผู้หญิงนับแสน
มา Get Pink กันนะคะ
มา Get Pink กันนะครับ
ร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารธนชาตชื่อบัญชีมูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติ
แล้วมีอะไรที่ตั้งใจทำแล้วยังไม่ได้ทำนอกจากอาชีพดารา
จริงๆผมว่าไม่ได้คิดอะไรเยอะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับแล้วก็
ค่ะ
จะได้รู้สึกว่าไม่ต้องทำงานทุกวัน
ค่ะ
สนุกสนานทุกวันอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ตอนนี้ก็สนุกดีครับแล้วก็โอเคไม่คิดมาก
ค่ะ แต่แต่ส่วนใหญ่จะมีแบบพอถึงจุดหนึ่งอะทุกคนก็จะแบบเออเดี๋ยวเราต้องหาอาชีพไว้สำหรับอนาคต
ยังไม่คิดเลย
อ๋อจริงป่ะแสดงว่างานมันยังเยอะอยู่ถูกไหมเราก็ยังไม่มีเวลานิ่งๆที่จะคิด
<laughs> เงี้ยผมเงี้ย ครับ จริงก็มีธุรกิจนิดหน่อยแต่มันก็ยังไม่ได้เป็นอะไรเต็มตัวมากกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับก็โอ้ยมีหลายอย่างครับไปพูดถึงสแจมเขาจะมีเว็บไซต์
ค่ะอะไรเอ่ยค่ะ ค่ะ
thai manta ray dot com manta ray คือเป็นชื่อปลากระเบน
อ๋อ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เอามาบวกคำว่าไทยเพราะเราเราไปดำน้ำเยอะรู้จักรีสอร์ทเยอะอะไรเงี้ยเราก็รีวิวด้วยตัวเองว่าที่ไหนดีไม่ดีแล้วก็ได้ราคา
ค่ะ อ๋อ
rate มาเหมือน Agoda อย่างเงี้ยครับใครอยากไปมาจองผ่านเราได้อะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแมนต้าเรย์
อ๋อค่ะ
ดอท คอม โฆษณาซะเลยครับผม
อะไรนะขออีกที
ไทยแมนต้าเรย์ ดอทคอม
ไทยแมนต้า
manta ray ดอท
เรดอท
คอม
คอมอ๋อก็ผ่านที่นี่ราคาพิเศษป่ะคะ
ครับ ครับพี่จะจองเลยครับพี่ก็คลิกๆได้มีรีวิวโรงแรมทริปดำน้ำก็มีที่แบบ
อ๋อ <laughs> จริงป่ะ อ๋อก็ดี
liveaboard ไปดำเรือ สามสี่ วัน ห้า วันก็มีอะไรเงี้ยจะมีทริปแรกมกรา
อ๋อ ค่ะ
อืม
อ๋อก็ดี
คือผมว่าได้ทำที่ผมชอบด้วยแล้วก็ได้ตังค์ด้วยก็ดี
ค่ะ แล้วก็ดำน้ำนี่ไปดำที่ไหนเนี่ย
จริงๆผมผมดำเยอะดำเยอะดำเยอะแต่ว่าที่
บอกใครเครียด อ๋อที่ไหนคะมีเรื่อง
ที่ไปบ่อยคือเกาะเต่า
อื
เพราะเกาะเต่าเนี่ยมันไปง่ายแล้วก็รู้จักรีสอร์ทสนิทกับพี่เขาเยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วเกาะเต่ามันเป็นแหล่งแบบปฐมของนักดำน้ำคือคนดำไม่เก่งอะไรเงี้ยดำได้เอาไปฝึกไปอะไรเงี้ยได้หมดเพราะว่าบ้านเราเป็นอ่าวอ่าวไทยน้ำก็จะไม่แรงไม่ลึก
ม อืม อ๋อฉะนั้น อื มฉะนั้นทุกคนต้องไปที่นี่ อืม ค่ะ อ๋อมันจะง่ายกว่า
แบบ ถ้าแบบนอกจากถ้าพวกอย่างพวกฟิลิปปินส์อินโดเขาเนี่ยเขา
ค่ะ
face กับมหาสมุทรเนี่ยบางทีมันเป็นเหวเป็นอะไรเงี้ยผมเคยไปดำบาหลีอย่างเงี้ยกระแสน้ำแรงมากแล้วก็
อืม อืม ไม่เหมาะ
สวยถ้าต้องดำเป็นหน่อยแล้วค่อยไป
อ๋อ
ที่เว็บไซต์ที่ชื่อ Thai Manta Ray เพราะว่าเนี่ยฮะไปเจอตัว
ค่ะ
manta ray เนี่ย
อ่าอ่ามีมีเพื่อน
ที่ที่บาหลีที่ผมไปเจอตัวมาเท่ารถแท็กซี่คันหนึ่งครับ
โห
ห้าตัว
โอ
แล้วแบบเห็นแล้วคือมันไม่เหมือนเราเห็นในทีวีหรือเห็นเห็นรูปถ่ายมัน
้ โอ้ ค่ะ ค่ะ
เห็นจริงๆมันอยู่บนบนอยู่ข้างบนเราอย่างเงี้ยมันรึบเลยฮะ
มันได้เจอของจริงเลย อ๋อแล้วยังไงแล้วไม่กลัวเหรอลงไปดำน้ำไปอย่างเงี้ย
manta เป็นจุดที่เป็นปลาใจดีนะครับเป็นคนที่เขาอยากเจอกันแล้วจุดที่ไปดำคือเป็น
อ๋อค่ะ
manta point คือยังไงก็เจออะไรเงี้ยครับไปถึงก็ตอนนั้นคนดำเป็นคนนำคนคนอินโดแล้วก็เป็นคนฝรั่งเศสคนหนึ่ง
อ่า อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปดาวลอยตุ้มเขาก็ วายสักพักให้เราอยู่ไปอยู่ไปอยู่ที่พื้นสุดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ขยับกันผมไปกับเพื่อนคนหนึ่งก็งงมองหน้ากันว่า จะไปไหนไม่ไปวะอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็แล้วน้ำก็แรงก็มันก็พัดไปพัดมาอะไรเงี้ย สักพักมีเงาปุ๊บ เงยหน้าโอ้โห
ว้าวแต่ไม่ตกใจกลัวชอบ
มาบนหัวแล้วห้าหกตัว ตะลึงแล้วเป็นครั้งแรกที่เห็นแล้วก็
คือตื่นเต้น
ขนลุกอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็แต่รู้อยู่แล้วว่าแมนต้าเนี่ยเป็นปลาใจดีแล้วก็
เออสวยงาม ใจดี ก็ไม่ได้ตกใจ
ตื่นเต้นดีใจ
แล้วเคยเจอปลาแบบที่น่ากลัวมา
อย่างผมอย่างเกาะเต่าเจอฉลามวาฬแต่ฉลามวาฬปลาใจดีเหมือนกันตัวประมาณห้าเมตรกินแพลงก์ตอนใจดีเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ อ๋อแล้วเราก็เราดำอยู่ใน
ถ้า advance ก็ประมาณได้สามสิบเมตร
ระดับ ต่ำ ส่วนใหญ่เราจะดับต่ำกว่าเขาเหรอคะปลาหรือแล้วแต่เขาจะว่ายมา
แล้วแต่ดวง แล้วแต่ดวงครับแต่อย่างอย่าง
อ๋อ ค่ะ
เราดำได้ประมาณสามสิบเมตร
ค่ะ
นิดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะถ้าถ้าอย่างถ้าอย่างไม่ไม่ลึกถ้ามันเขาเรียกว่าอะไรความลึกไม่เกินเนี่ยเราก็ไปอยู่ข้างใต้รูก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนบางทีเราว่า
ค่ะ อ๋อสบายสบาย
อยู่ที่ดวงมากเลยอะอย่างภูริเงี้ยฮะดำน้ำมาก่อนผมอีก
ค่ะค่ะ อ่า
ยังไม่เคยเจอฉลามวาฬเลย
แล้ว
คือมันอยู่ที่ดวงเหมือนกันบางที
มันอยู่ที่ดวงเออจริง
คนบางทีดำได้เดียวเจออย่างเงี้ยมันมันแล้วแต่
อืมแจ็คพอตเลย
แจ็คพอตเลยก็สนุกดีอย่างเพื่อนผมไปนั้นไปกันดำน้ำไม่เป็นนะ
อืม ค่ะ
ก็ไม่ได้ลงนั่งอยู่บนเรือเห็นฉลามวาฬโชคดีว่ะเออ
ค่ะ <laughs> คือไม่ต้องลงเลยนั่งเห็น
ครับอยู่ที่ดวงอยู่ที่ดวง
พี่เคยแต่รู้สึกอึดอัดมันต้อง test ก่อนใช่ไหม
อืม ต้องเคลียร์หู
บางคนงั้นหมดสิทธิ์เพราะว่าเป็นหินปูนในหูชั้นในหลุดแล้วบางทีมันไม่ balance เป็นแบบว่าเดินเดินแล้วแบบไม่มีหางเสือ
โอ้จริงเหรอพี่ เสอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่
จะบ้านหมุนอะ
อ๋องี้ไม่ควรนะ
จริง ฉะนั้นแรงดันอากาศและนี่มันแรงดันน้ำมันเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่ควรไม่ควร ครับ อย่างถ้าเราขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ยพี่แล้วจะไปลงน้ำเนี่ยต้องเว้นยี่สิบสี่ชั่วโมงมันต้องพักก่อนอะไรเงี้ยครับ
งั้นก็หมดสิทธิ์ ค่ะ อ๋อ อ๋อต้องหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
อ๋อนั่นก็เป็นทริคอันหนึ่งสำหรับนักดำน้ำอ๋อเป็นกฎเลย
เป็นกฎเลยครับห้ามห้ามเลยครับ
แล้วถ้าเกิดลงไปล่ะคะ
อาจจะมีผลแบบเลือดออกจากหูหรือแบบคือความดันมันต่างกันมากเกินไปมีไม่ดีครับไม่ดีถ้า
ค่ะ โอ้ ค่ะ อ๋อเพราะเห็นบางคนบอกว่าอะไรอ่ะมีเลือดออกเลย
ใช่เพราะถ้าถ้ารุนแรงถึงจะเสียชีวิตได้ใช่ไหมเราก็
เออค่ะ อ๋อ
ถึงมีกฎเอาไว้ว่าเออทำตามกฎเขาดีกว่า
อืม อ๋องั้นโชคดีพี่ก็ไม่กล้าเลยอ่ะเพราะแค่ขึ้นเครื่องบินเราก็แย่ละอ่ะตอนนี้ฝากข้อคิดให้กับน้องๆหน่อย ถ้าจะมาอยู่ในวงการนี้จะต้องทำตัวยังไงนะฮะรุ่นพี่อ่า
รุ่นพี่ ครับก็นักแสดงดาราเนี่ยมองให้เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่เหมือนอาชีพอื่นๆหมายถึงว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนทหารตำรวจเหมือนพี่นักธุรกิจอะไรเงี้ยคือ
ค่ะ
มันก็มีขึ้นมีลงมีช่วงเวลาที่ดีมีช่วงเวลาที่ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าไปอินกับมันว่าโอ้ยดาราดังอย่าไปอิน
อ่า อย่าไปยึดติด
มองก็เป็นอาชีพแล้วกัน
อ่าอ่า
อาชีพที่สุจริตหาเงินได้ก็พอ
อ่า อ่าอืม
ช่วงไหนไม่ไม่ดีก็ไม่ดี
ค่ะ
ช่วงไหนดีแล้วมันก็ดีมันก็เหมือนทุก
อืม
ทุกคนเนี่ยมีเลื่อนตำแหน่งมีลดตำแหน่งมีโดนตัดเงินเดือนมีเพิ่มเงินเดือนมีโบนัส
อืม ค่ะ อืม
พยายามมองให้เป็นเหมือนอาชีพทุกๆคนอะไรเงี้ยอย่าไปอินกับมันมากคือมันคืออาชีพแค่นั้นเอง
ก็ไปตามดวงไปไปเรื่อยๆ อืม ค่ะแล้วคิดจะทำอาชีพนี้ไปนานแค่ไหน
ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูว่า
ค่ะ
ตอนนี้มันยังช่วงพัฒนาอยู่ผมยังมีช่วง
ค่ะ
step ก้าวต่อไปคือไปจีนพัฒนาไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันหนึ่งถ้าเกิดมันดูแล้วมันไม่
ค่ะ อื ม
work มาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาว่ากันว่ายังไงดี
ค่ะ ว่าจะทำอะไรเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดตรงนี้อย่างที่บอกเรายัง
ผู้จัดก็ได้แต่ว่ายังยังตรงนี้อยู่ยังได้อยู่ยังมีผมยังมีเป้าหมายอยู่ว่าผมต้องไป
ค่ะ อ่าอ่ายัง enjoy
ทางจีนพัฒนาต่ออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วคิดจะทำอาชีพอื่นนอกเหนือจากดาราไหม
ผมก็อยากทำ
ศิลปินเคยไหม เออมันน่าจะมีอะไรคิดอยู่
ก็ก็
plan
ก็คงธุรกิจยังเคยคิดเล่นๆครูสอนดำน้ำเปิดโรงเรียนดำน้ำก็ได้เออผมว่าคือผมอยากทำอะไรที่ผมชอบมีความสุขกับมัน
ค่ะ อ๋อโอ้ อืมอ๋อชอบดำน้ำ
อะไรแบบนี้
อย่างนี้ถ้าสมมติลูกศิษย์สาวๆรับไหม
จะเหลือเหรอครับ รับสิพี่รับรับรับ
อ๋อเหรอ
ครับ
รุ่นเดอะงี้รับไหม
อ๋อรับหมดครับรับหมด
รับหมดใครมารับหมด
คือทำแล้วมีความสุขเงี้ยมันจะได้
ค่ะ
ไม่เบื่ออะไรเงี้ยครับ
โอเคเอาละค่ะคงจะต้องขอขอบคุณนะจบแล้วจบแล้วเวลาหมดหมดเวลาแล้วก็ต้องขอบคุณน้องป้องนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราขอบคุณค่ะค่ะ
เอาหมดแล้วเหรอทำไมไวขนาดนี้อ๋อครับครับ เมาส์เพลิน ขอบคุณพี่เป็ดครับ ขอบคุณครับพี่เป็ดขอบคุณครับไว้มากันใหม่
ค่ะคุณผู้ชมคะใช่ใช่ใช่โอ้ย
สามแปดสามแปดถ้ายังไม่แต่ง <laughs> ถ้ายังไม่แต่ง
งี้ดีกว่าถ้ามีแฟน
มาไหม
แล้วจะแต่งงานเชิญมาคู่
โอเคโอเค
มาเอาเอานะเอาเอาเจ้าสาวว่าที่เจ้าสาวมาด้วยอ่ามาเปิดตัวซะเลยดีไหม
มาด้วยแหละอ๋อเครียดเลย ครับครับถ้ามีนะ
อ่าโอเคค่ะผู้ชมคะน้องป้องสัญญาแล้วนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณห้องอาหารนิชนะคะจากโรงแรมสยามเคมปินสกี้นะคะในรายการคุยกับเป็ดสุภีเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดีสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องป้อง ณวัฒน์นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่เป็ดขอบคุณครับ
เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ